คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ครับเพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผมลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับผมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับลาวพัฒนาในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม วิ่งรูดห้านะครับ สี่ตัว เจ็ดสองห้าศูนย์ครับผม วิ่งรูดห้าครับผมสี่ตัวได้เจ็ดสองห้าศูนย์นะครับต่อไปก็สามตัวครับแล้วก็สองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอามาจากเอาเจ็ดสองห้าศูนย์นี่นะครับผมสี่ตัวครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับแล้วพอได้สามตัวเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดห้าครับผมสี่ตัวเจ็ดสองห้าศูนย์นะครับผมตัดสามตัวได้เจ็ดสองห้าครับ กับสองห้าศูนย์นะครับผม เจ็ดสองห้ากับสองห้าศูนย์ครับทีนี้เราก็จะเอาเจ็ดสองห้ากับสองห้าศูนย์นี่นะครับผมมาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม ตัดสองตัวเด่นได้ห้าศูนย์ครับผม ห้าสองครับ ห้าสองแล้วก็จะเป็นห้าห้าด้วยนะครับผม สุดท้ายเลยห้าเจ็ดครับผม สองตัวกันครับผมสองตัวกันก็จะได้ศูนย์ศูนย์นะครับผม ศูนย์ศูนย์ก็จะมาจากศูนย์สองครับผม ศูนย์สองตัว สองเจ็ดครับผม สองเจ็ดแล้วก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดด้วยครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม สี่ตัวเจ็ดสองห้าศูนย์ครับ สามตัวเจ็ดสองห้ากับสองห้าศูนย์ครับผม วิ่งรูดห้านะครับผมสี่ตัวเจ็ดสองห้าศูนย์สามตัวเจ็ดสองห้ากับสองห้าศูนย์ครับผม สองตัวเด่นครับผมห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าห้า ห้าเจ็ด ตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผม สองตัวเด่นครับห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าห้า ห้าเจ็ดตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางนะครับผมอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ